ผมครับ
เท่าที่ทราบมา 150 ปอนด์เป็นน้ำหนักที่เราไม่เคยชกมาก่อน
ไม่เคยชกเลยครับ น้ำหนักนี้ครับ
ว้าวมันจะส่งผลต่อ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 รูปแบบการชกของเราไหมอันนี้เช่น
ถาม
เรื่องความว่องไวมันจะมันจะน้อยลงไปไหมหรืออะไรมันจะถดถอยไปไหมครับ
ถามว่าจะส่งผลต่อความว่องไวไหมไม่ได้ส่งผลเลยครับ เพราะว่าปกติทุกครั้งเราชั่งปุ๊บพอเรากินแล้วเราก็ปล่อยน้ำหนักขึ้นมาตามเวทของเราอยู่แล้วครับ ก็เหมือนปกติครับ แต่ไฟต์นี้ก็เพิ่มน้ำหนักขึ้นมาอีก 3กิโลครับ เพราะว่า
อืม
ผู้ชกถอนกระทันหันครับ ก็ต้องสลับตัวครับกระทันหัน แล้วก็เพิ่มน้ำหนักกระทันหันด้วยครับ
อืม
เผชิญหน้าคู่ต่อสู้ เป็นไงครับ
ผมคิดว่าผมเจอตึกอะครับไฟต์เนี้ยครับ
เจอ
แต่
เฮ้ยเจอตึกเลยเหรอ
ตึก
ใช่แต่ก็ต้องสู้ครับ
สูงใหญ่
นี่ขนาดคุณเขย่งเลยนะก่อน
ครับใช่ครับ ไม่ไม่มีปัญหาครับไม่มีปัญหาสู้เต็มที่อยู่แล้วครับ
อืม
แล้วคิดว่าเกมการชกมันจะจบยังไงครับ
เกมการชกผมก็ต้องไม่รู้ครับว่าคู่ต่อสู้จะมาสไตล์ไหนหรือรูปแบบไหนครับ ก็ต้องไปรอชมบนเวทีครับว่าผมจะคู่ต่อสู้จะมาสไตล์ไหน แล้วผมจะเอาลูกไหนไปแก้คู่ต่อสู้ครับ เพราะว่าคู่ต่อสู้ก็ชกมวยมาค่อนข้างที่ไม่มากเท่าไหร่อ่าประสบการณ์มวยผมว่าผมน่าจะเยอะกว่าครับ
ด้วยรูปร่างคู่ต่อสู้ที่มันสูงยาวเรานี่นี่ก็เป็นข้อได้เปรียบข้อหนึ่งของทางนักชกคู่ต่อสู้แล้วนะนักชกชาวไนจีเรียนะ
ใช่ครับ ใช่
คิดว่าเขาน่าจะมีท่าไม้ตายหรือทีเด็ดอะไรที่เราต้องระแวดระวังมั้งครับ
ถ้าเราไว้ระวังของคู่ต่อสู้เท่าที่ผมศึกษามาก็จะมีถีบหน้าเตะครับ แต่อุปสรรคก็จะมีน้ำหนักและความสูงแค่นี้ครับสำหรับตัวผมอย่างอื่นก็ไม่น่าจะมีอุปสรรคของผมครับ
อืม
ที่ผ่านมาเสมาเพชรเคยต่อยกับนักชกที่มีความสูงยาวกว่าขนาดนี้มาบ้างหรือยังครับ
เท่าที่ผมเคยเจอก็มีครั้งที่ผ่านมาก็เคยเจอกับตะวันฉายแค่นั้นเองครับตะวันฉายก็ไม่ได้สูงมากขนาดนี้
อืม
แล้วก็น้ำหนักก็ไม่ได้มากขนาดนี้ครับ
อืม
สี่รวมแล้วความสูงต่ำความความเรียกว่าระยะความสูงเนี่ยนะห่างกันประมาณ
ก็เจ็ดแปดเซนได้ครับร้อยแปดแปดสิบสิบกว่าเซนครับ
สิบแปด
สิบแปดไหมถึงไหม
แปดเซนครับผมสูงร้อยเจ็ดสิบเขาสูงร้อยแปดสิบแปดครับ
โอ้โหสิบแปดเลย อ่า
โอ้เหมือนคุณไปต่อยกับนาบิลเลยนะแต่นาบิลมัน
นี่
ใช่ใช่ครับ
แต่นาบิลมันยังผอมกว่า
ใช่ครับ
นี่นี่เป็นการชกครั้งแรกที่น้ำหนักสูงสุดเลยป่ะ
ถูกต้องครับสูงสุดแล้วก็คู่ต่อสู้ก็ใหญ่ แล้วก็มาชั่งไม่ผ่านด้วยครับ ก็ต้องแบกน้ำหนัก
อืม อ๋อโอเคอะแต่ใจสู้
เออไฟต์นี้คู่ต่อสู้เป็นไงน้ำหนักมาไงครับ
อ่าน้ำหนักมาเกินอยู่กิโลกว่าครับ
อ๋อเกินคือ
ใช่ครับ
คือเท่ากับว่าไม่ร้อยห้าสิบนี่คือเราเราพิกัดตามที่ตกลงไว้แล้ว
ครับ
อืม
แต่เขาก็น้ำหนัก
ยังมาเกินอีก
ยังมาเกินครับ
เกินขึ้นไปอีก
อืม
จนหมดเวลาชั่งก็ประมาณ
ประมาณร้อย
สอง
ห้าทุ่มครับที่ผมรอดู
อ๋อสอง step เลย
ใช่
ประมาณร้อยห้า
โหนี่เรารวมเท่าไหร่วะร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบสองจุดสอง
ประมาณนี้ไหม
โอ้นี่
ประมาณนั้นครับ
นี่แบกสอง step เลยนะเนี่ย
ใช่ครับ
ของเรานี่คือช่างผ่านตามพิกัดร้อยห้าสิบ
ใช่ครับผ่านตามพิกัดเลยครับ
โอ้แต่เป็นแฟนฟังงี้ค่อนข้างจะหนักใจตัวคุณหนักใจไหม
อ่า
สำหรับตัวผมก็ไม่หนักใจครับ เพราะว่าเราเป็นนักกีฬาแล้วเราเกิดมาเราก็ต้องสู้อยู่แล้วครับ ไม่ว่าจะสูงแค่ไหนเราก็ต้องสู้ครับ
อ่าฮะ เอาฮะอืม
ใช่ครับ
พวกเราจะเห็นโบนัสไหม
ถ้าเกิดเห็นโบนัสอ่ะก็ก็ต้องไปคอย ดูและชมบนเวทีครับว่าผมจะได้โบนัสไหมครั้งเนี้ยแต่ผมก็จะทำให้ดีที่สุด จะสู้ให้ถึงที่สุดครับ ไม่ว่าจะสูงจะใหญ่สักแค่ไหน ผมก็จะสู้ให้ดีที่สุดครับ
ก็หวังว่าคนที่ได้โบนัสในแมตช์นี้เกมนี้ จะชื่อว่าเสมาเพชรนะ
ครับผมผมก็หวังว่าอย่างนั้นครับ
อ่ะสุดท้ายอ่ะขอโทษครับ
อ่า
อ่ะสุดท้ายนี่ครับสุดท้ายนี่ครับฝากถึงแฟนๆมวยหน่อยครับ
ครับผมก็ฝากถึงแฟนๆชาวไทยทุกคนนะครับ ที่ติดตามเชียร์ผมนะครับ วันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้ก็อย่าลืมมาเชียร์และชมผมนะครับ ผมก็จะทำหน้าที่ของผมให้ดีที่สุดครับ ไม่ว่าคู่ต่อสู้จะสูงจะใหญ่สักแค่ไหน ผมก็จะผ่านมันไปให้ได้ครับขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับโอเคขอ